สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักเนาะของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ราศีพิจิกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปพลังงานนะคะของชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานที่จะขึ้นมานะคะ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะ มันต้องบอกว่าวันนี้เราอยู่กันกับ topic นะคะ ใครที่เขาจะเข้ามาขอโทษนะคะ แล้วก็อยากที่จะขอโอกาสจากคุณนะ มาดูกันพลังงานเป็นยังไงบ้างเอ่ยพลังงานมีขึ้น The Star นะคะ มีพลังงานหกถ้วยนะ มีพลังงานหนึ่งไม้เท้านะคะ แล้วก็พลังงานแปดดาบนะคะขึ้นมาเนาะ เอ่อ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มันมองว่าในช่วงเวลาเนี้ยค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังได้เริ่มต้นในบางสิ่งบางอย่างขึ้นมานะคะ เป็นพลังงานความสดใส เป็นพลังงานความแบบมีโอกาสอะไรใหม่ๆ ที่เป็นความหวังอะไรขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็มันเหมือนกับหกถ้วยเนี่ย เป็นการที่ได้มีพลังงานของสิ่งเก่าๆในการที่จะฟื้นฟู หรือว่าได้นึกถึงสถานการณ์เหตุการณ์อะไรเก่าๆบางอย่างก็ได้นะ หรือว่าบางคนเนี่ยมีพลังงานของคนเก่าๆที่เข้ามานะคะ ใน ในช่วงเวลานี้นะ ทีนี้พลังงานนะคะ มนมองว่ามันเป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเออมันมี passion ทางความรู้สึกนะคะ แล้วก็คุณอาจจะมีทั้งโอกาสเก่านะคะ โอกาสใหม่ๆเข้ามาในเวลานี้ก็ได้นะคะ ชาวธาตุน้ำ เอ่อ เป็นพลังงานของคนที่กำลังได้รับโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะ พลังงานแปดดาบนะ มนมองว่าอยู่ในจุดที่คุณเองก็มีกำแพงทางความรู้สึกของตัวเองอยู่เหมือนกัน คืออาจจะไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะผ่านเกณฑ์ ผ่าน criteria อะไรอย่างเงี้ยของคุณเนี่ยเข้ามานะคะ มันเป็นการเริ่มต้นในบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นเนาะ พลังงาน The Star เนี่ยเป็นโอกาสเป็นการเริ่มต้นนะคะ ในทิศทางพลังงานที่จะใช้คำว่ายังไงดี ใช้คำว่าเป็นโอกาสที่มันเริ่มเห็นถึงแนวทางความหวังบางอย่าง อืม เกิดขึ้นนะคะ อันนี้พลังงานที่ขึ้นมานะ มนน่ะมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นแนวทางของการที่ อ่า The Star ขึ้นมาใช่ป่ะ มันก็จะเป็นในรูปแบบของการที่คุณเองในช่วงเวลานี้อ่ะ เป็นชาวธาตุน้ำที่น่าจะค่อนข้างมีเสน่ห์ นะคะ มีแรงดึงดูดนะคะ อืม ต่อผู้ที่พบเห็น นะคะ แล้วก็น่าจะมีโอกาสที่เข้ามาจากแรงดึงดูด การมีเสน่ห์ การดูน่าค้นหา หรือว่าการที่คุณแบบ shining คุณโดดเด่นมากๆในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นที่จับตาของหลายๆคนเนาะ มีคนให้ความสนใจใน ในตัวคุณค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าพูดถึงในช่วงเวลานี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าพลังงานคุณจะเป็นยังไงอีก มันต้องบอกว่าอันนี้เป็นพลังงานภาพรวมนะ ก็ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะ มาดูกันเพิ่มเติมพลังงานนะคะ ของชาวธาตุน้ำ ชาวราศีมีนนะคะ ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ พลังงานคุณเป็นยังไงอีก เรื่องราวของ ตัวคุณในช่วงเวลานี้ อ่า ไพ่ขึ้นมีพลังงาน Justice มีพลังงานเจ็ดเหรียญนะคะ มีพลังงานหกดาบ แล้วก็ อัศวินถือไม้เท้าเนาะ มีทิศทางพลังงาน Passion นะคะ การไปต่อนะคะ แล้วก็การได้เรียนรู้ได้ learning กับเรื่องบางเรื่อง คือคุณอยากจะ move on หรือว่าอยากที่จะเคลียร์กับ ปัญหาอะไรที่มันติดค้างอยู่ในความรู้สึก หรือว่าติดค้างอยู่ในใจไหม พลังงานที่ขึ้นมาแบบนี้เนาะ แล้วก็ทิศทาง passion พลังงานความรู้สึกต่างๆนะคะ มองเห็นถึงความแฟร์เออในในความรู้สึกที่ขึ้นมา ความแฟร์ความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะที่ปรากฏขึ้น อืม passion พลังงานโอกาสที่จะแบบไปต่อ มันจะเป็นทิศทางพลังงานยังไงเนาะ ภาพรวมมนมองว่า น่าจะมีการได้เรียนรู้การได้ learning อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ อ่ะใน step แล้วก็ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ พลังงานมันพูดถึงในเรื่องของความแฟร์เออความแฟร์ความยุติธรรม ในความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ การที่เรามองแล้วมันเป็นในจุดของ เอ่อ การที่การให้การรับกับสิ่งต่างๆมันมีความเท่าเทียมกันประมาณนี้ มาดูสิว่าพลังงานเป็นยังไงอีก เออ มาดูสิ พลังงานมันจะเป็นไปในทิศทางไหนอีกคะ ห้าถ้วย The World มีสี่ไม้เท้าแล้วก็สามถ้วย พลังงานที่ขึ้นมามันมองว่าอยู่ในจุดของการมี connection มีการเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ มีพลังงานของความมั่นคง มี passion ทางความรู้สึก แล้วก็มีในเรื่องของความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะได้ connection จากเพื่อนนะ จากคนรอบข้างนะคะ ในการที่จะแนะนำนะคะ ชักพานำพาใครบางคนมาให้รู้จักก็ได้นะ แล้วก็เหมือนว่าช่วงเวลานี้คุณมี connection เพิ่มเติมมากขึ้น มีทิศทางของความมั่นคงเกิดขึ้นในความรู้สึก อ่า เป็นในแง่มุมของการที่แบบอยากจะไปอยู่ในจุดที่มัน success มันสำเร็จในสิ่งที่วาดหวังหรือว่าในสิ่งที่วางแผนวางแผนเอาไว้นะคะ ทีนี้ทิศทางพลังงานก็คือมนว่าคุณมีการติดอยู่กับเรื่องบางเรื่องอะที่ยังทำให้เรารู้สึกเสียดาย หรือว่าทำให้เรารู้สึกเสียใจนะคะ ประมาณนี้นะ อ่า ก็คิดว่ามันมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเออกลัว กลัวความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้น กลัวแบบ กลัวตัดสินใจแล้วมันผิดมันพลาดมันอะไรยังไงไปเนาะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้พลังงานที่ขึ้นมานะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าในส่วนของพลังงานนะของคนที่เขาอยากจะเข้ามาขอโทษนะคะ ขอโอกาสจากชาวธาตุน้ำเนี่ยจะเป็นยังไงเอ่ย พลังงานของเขาจะเป็นยังไง ไพ่ขึ้นมีรูปเด็กถือถ้วยนะจ๊ะ เด็กถือดาบนะคะ Queen of Coin อะ ราชินีถือเหรียญ มีพลังงานสามไม้เท้านะคะ แล้วก็มีพลังงาน The Hermit นะคะ ขึ้นมาเนาะ พลังงานของคนคนนี้นะคะ มนมองว่าน่าจะอยู่ในเวของการที่เขาเป็นคนที่มีระยะทางกับคุณก็ได้นะ คืออาจจะเป็นความรักที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องแบบนี้ค่ะ เออ มันเป็นในลักษณะแล้วก็เป็นทิศทางของการเปิดใจ การเปิดใจ มีการส่อง เออ มีการมอง มีการส่องกัน การให้บรรยากาศความมั่นคงในความสัมพันธ์ อืม เป็นจังหวะ เป็นทิศทางของการรอคอย เพราะว่าคนคนนี้เขาน่าจะอยู่แบบคนละเขต คนละอำเภอ คนละจังหวัด หรือว่าคนละประเทศอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีพลังงานของการที่แบบมีมุม มีโลกส่วนตัวของตัวเองด้วย พลังงานขึ้น The Hermit บางคนมีเกณฑ์ในรูปแบบของการศึกษาต่อ การเรียนต่อนะคะ หรือว่าเขาอาจจะ take course อะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งที่เขาสนใจ ให้ความสนใจเนาะ แล้วก็มันจะเป็นในรูปแบบของพลังงานที่เขาเองมีมุมในแบบที่เป็นตัวของตัวเองอะ เออ มีการมอง มีการส่องดูกับความสัมพันธ์นี้นั่นแหละค่ะ ว่ามันจะเป็น step ไหนไปใน way ยังไงเนาะที่เกิดขึ้นนะ ภาพรวมบรรยากาศของความสัมพันธ์นะคะ มันจะเป็นโอกาสของการเริ่มต้น โอกาสทางความรักนะคะ การเริ่มต้นแล้วก็โอกาสทางความรักที่เกิดขึ้นเนาะ มันมองว่ามันก็เป็นทิศทางพลังงานของการ เอ่อ ที่เหมือนมีการส่อง มีการดูกันอยู่ประมาณนี้ค่ะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ว่าพลังงานมันจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ มันจะเป็นยังไงบ้างเอ่ยมันขอดูหน่อยสิว่าทำไมคนคนนี้เขาอยากเข้ามาขอโทษหรือว่าขอโอกาสจากคุณนะคะไพ่ขึ้นพลังงานสองถ้วยนะคะ มีพลังงาน Temperance นะคะ มีพลังงานสองไม้เท้านะคะ มีพลังงานสามถ้วยแล้วก็แปดถ้วยขึ้นมานะพลังงานที่ขึ้นมานะคะ เป็นในรูปแบบของโอกาสทางความรักอะ เออ เหมือนว่าเขามองคุณในช่วงเวลานี้นะคะ เหมือนคนที่เป็นโอกาส เป็นทางเลือกทางความรักของเขา เขารู้สึกว่าคุณในเวลานี้อาจจะเดินหันหลัง เออ ให้ ให้กับเขาแล้ว หรือว่าต้องการที่จะเดินออกจากแง่มุมของความสัมพันธ์นะคะ หรือเดินออกจากแง่มุมของความรู้สึกไปแล้วในช่วงเวลานี้เดินหันหลังให้กับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ แล้วก็เป็นทิศทางของ passion พลังงานนะคะ การที่เป็นในรูปแบบของโอกาสทางความรักเกิดขึ้น อ่ะ พลังงานขึ้นมาสองถ้วย โอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกนะคะ แล้วก็มีพลังงานของการแบบ friendship อะ การเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ การเป็นการที่รู้สึกว่าอยาก keep connection กับคุณไว้อะ ในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งอาจจะเป็นแบบ เออ ขอเป็นเพื่อนก็ได้อะไรเงี้ย สำหรับคนเก่าๆที่เขาอยากขอโทษขอโอกาสนะคะ อ่า พลังงานมันเหมือนกับเขาต้องการจะเปลี่ยนแปลงทิศทางของความสัมพันธ์นี้ให้มันดีขึ้นนะ ในการที่เป็นความรู้สึกว่าอยากจะเข้ามาขอโทษขอโอกาสเนี่ยนะคะ อยากจะมีการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงให้อยู่ในจุดที่ดีขึ้น พลังงานขึ้น Temperance ออกมาเนาะ แล้วก็มีพลังงานสองไม้เท้าเหมือนกับเป็นจังหวะเป็นโอกาสของการที่แบบ planning ว่าจะได้วางแผนและไปต่อในทิศทางที่ควรจะเป็น ในทิศทางที่ควรจะไปได้ประมาณนี้ เราไปดูกันว่า เออ แล้วคนคนนี้เนาะ เขาจะมีแนวทางนะคะ หรือว่าทิศทางของการ take action ยังไงบ้างล่ะ ถ้าเกิดว่ามี step แบบตรงเนี้ยตามนี้แล้วอะนะคะทิศทางพลังงาน passion นะคะ ใน step ที่จะขึ้นมาต่อจากนี้นะคะไพ่ขึ้น The Hangman นะคะ The World ราชาถือไม้เท้านะคะ มีพลังงานสิบดาบ ก็มีพลังงานสองเหรียญเนาะขึ้นมานะ มนว่าพลังงานที่ขึ้นมาค่อนข้างอยู่ในเวของลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันมีการนิ่ง อืม มีการนิ่ง มีการเบรก หรือว่ามีการชะลอกับในเรื่องราวต่างๆนะคะ เอ่อ การ take action เนี่ยมันอาจจะช้ากว่าที่คุณคิดนะ มันอาจจะดูแบบนิ่งๆ หรือว่าการพัฒนาแนวทางในการที่เขาเข้ามามันดูแบบล่าช้ากว่าที่คุณคิดอะ หรือค่อนข้างใช้เวลา เพราะมันเหมือนมีกระบวนการที่ต้องมา healing ความรู้สึกกันมากๆเลย เพราะมันมีประเด็นที่เป็นความหนัก หนักทางความรู้สึกมันหน่วงข้างในอะค่ะ คือเรารู้สึกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างเจ็บ เจ็บแล้วจบ หรือว่าเป็นอะไรที่แบบมันหนักหน่วงทางความรู้สึกกันมากๆเหมือนกัน อ่า สิบดาบขึ้นมาเนี่ยเนาะ แล้วก็สองเหรียญมันเป็นเรื่องของการ learning เรื่องของการปรับ ปรับ balance ปรับสมดุลเงี้ยค่ะ มันต้องหาจุดกึ่งกลางที่มันพอดิบพอดีอะ ฉะนั้นในการ take action น่ะค่อนข้างใช้เวลา เพราะหากว่าจะหาจุดที่มันลงตัว balance ระหว่างคุณและเขา หรือเป็นอะไรที่แบบไปต่อแล้วมัน success สำเร็จ มี passion อะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะยาก ค่อนข้างที่จะยาก หรือต้องการพลังงานการ rebirth อย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะ เป็น passion เป็นพลังงานเนี่ยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ แนวโน้มทิศทางของความสัมพันธ์นี้นะคะ สำหรับคนที่เขาจะเข้ามาขอโทษนะคะ ขอโอกาสจากชาวธาตุน้ำอะ โอ้ มีพลังงานการได้เบรก ได้ฟื้นฟู ได้ healing จิตใจกันนะคะ มีการแบบเคลียร์พลังงานปัญหา มีความลังเลสับสนเกิดขึ้น เอ้ย จะไปในเวไหนดี จะยังไงดีนะคะ มันมีแรงดึงดูดหรือว่ามีลักษณะของสิ่งเร้าภายนอกเข้ามารบกวนการตัดสินใจของเราเหมือนกันว่าเราจะไปต่อ เราจะไป step ไหน เราจะ move ไปยังไงเนาะ พลังงานเพิ่มเติมมาในณจุดนี้นะคะ แล้วก็เป็นในรูปแบบของข้อความ อ่ะ เป็นในรูปแบบของการรอคอยบางสิ่งบางอย่าง คือเรารู้สึกว่าคงจะได้มีการสื่อสารกันที่มากขึ้น แล้วก็มีโอกาสของการพัฒนา แต่ว่าผ่านจุดที่แบบมันต้อง heal จิต heal ใจ มีจุดที่เบรก มีจุดที่พัก มีจุดที่เคลียร์ อย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่บอกมัน มันปรับกันหลายส่วนเนาะ แล้วก็มองว่ายังมีแรงดึงดูดบางอย่างถึงกันและกันอยู่ เป็น เป็นทางเลือก เป็นโอกาสต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ คงจะไปกันต่อที่พลังงานคำแนะนำจากไพ่ เออ ไพ่อยากจะแนะนำอะไร ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างเอ่ย ชาวธาตุน้ำมาดูซิไพ่ออกมาบอกว่าในช่วงเวลาเนี้ยให้พลังงานคุณน่ะแบบเป็นอิสระ เออ คิดให้รอบคอบนะคะ กับ ช้อยส์ ตัวเลือกต่างๆ เพราะมนรู้สึกว่าอาจจะมี ช้อยส์ ที่แบบเขาจริงจังจริงใจ แล้วก็มีอะไรที่มันยังปกปิดปิดบังซ่อนเร้นอยู่ ช่วงเวลานี้แบบปลดล็อกตัวเองให้เป็นอิสระก่อน แล้วก็ลดในเรื่องของอีโก้ด้วยในตัวเองนะคะ เอ่อ ขับเคลื่อนความสัมพันธ์ไปข้างหน้าได้ แต่ว่ามัน มันต้องอยู่ในสภาวะที่เราแบบพิจารณามาแล้วอย่างรอบคอบอะ ให้อิสระตัวเองในการเลือกนะ มันขอเปิดเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ให้ชาวธาตุน้ำหน่อยคำแนะนำจากไพ่ ลุยได้ลุย แต่ก็ประเมินสถานการณ์ด้วยนะจ๊ะ เออ ไพ่ออกมาบอกว่าใช้เวลาประเมินสถานการณ์ด้วย ปัญหาไม่ไม่ต้องกลัวนะ มันมีโอกาสของ opportunity การเริ่มต้นบางอย่างอยู่แล้ว อยากให้คุณใช้เหตุผลให้เยอะ ในการที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาอะไรเหล่านี้นะคะ ใช้เวลาด้วยแล้วก็ประเมินใช้ประสบการณ์ในสิ่งที่คุณมีมานะ มาดูกันว่าจะมีลัคนาหรือราศีอะไรบ้างเนาะ ชาวกรกฎ มังกร กรกฎซ้ำนะ ชาวกัน แล้วก็ชาวพิจิกนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ